สวัสดีครับ วันนี้ แอดจะมา ทำสูตรเสียวหนึ่งตัวห้องหวยสีฟ้าให้ดูกันนะครับ วันนี้วันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อ่าครับผม รอบที่หนึ่งถึงรอบที่เก้าช่วงเช้านะครับ ถ้าใครชอบเล่น รอบเช้าๆตื่นมาเล่นรอบนี้นะครับ สูตรนี้ได้ผลดีเลยแหละครับ โดย แอดจะใช้ หน่วยล่างมาบวกสามนะครับสำหรับสูตรนี้ เรามาลองดูดีกว่าครับว่า มันเข้าจริงไหม และได้จริงไหมแต่ก่อนอื่นแอดแนะนำให้ สำหรับคนที่จะเล่นสูตรนี้ครับให้รูดล่างและวิ่งบนนะครับกันพลาดนะครับผม เอาครับเรามาดูว่ามันจะเป็นยังไงกันนะครับผม อ่า หลักการนะครับเราจะเอาตัวเลขตั้งต้นของรอบแรกนะครับ มาบวกกับสามนะครับจะเอาหน่วยสุดท้ายของรอบแรกนะครับก็คือหน่วยล่างก็คือเลขศูนย์นี่นะครับมาบวกกับเลขสามแล้วเรามาดูว่ามันจะเข้ากันไหมครับผม อ่ะครับเริ่มต้นอ่ะครับ เอาหน่วยสุดท้ายของรอบที่หนึ่งนะครับ คือเลขศูนย์นะครับ มาบวกสาม ครับจะได้สามนะครับ ครับสามมาบนนะครับอ่าได้นะครับเข้า นะครับตาต่อไปก็จะเอาเลขเจ็ดนะครับ ของรอบที่สองมาบวกสามนะครับ อ่าครับผมก็จะได้ สิบนะครับ เราจะเอาหน่วยสุดท้ายนะครับ แทงก็จะเข้านะครับก็คือศูนย์ ตาต่อไปเราเอาสองมาบวกกับสามนะครับ อืม โอเคครับรอบนี้น่าจะไม่เข้านะครับ หลุด ตาต่อไปนะครับเราเอาสามมาบวกกับสามนะครับ ในรอบที่ห้าก็จะได้ หกนะครับ โอเคครับมาหก หก เข้านะครับ ตาต่อไปเราจะเอาเลขหกมาบวกกับเลขสามนะครับก็จะได้ ตัวเลขของรอบที่หกนะครับ ครับได้เก้านะครับ โอเคครับเข้านะครับผม ตาต่อไปเราจะเอาเลขเก้ามาบวกกับเลขสามนะครับ เท่ากับสิบสองนะครับ อ่ะฮะหน่วยมันก็คือสองนะครับ ก็คืออ่าเข้านะครับสองมานะครับ ตาต่อไปเราจะเอาเลขสองมาบวกกับเลขสามนะครับ อ่าครับผมก็จะจะได้เบอร์ห้านะครับเบอร์ห้าก็ไปอยู่ข้างบน ก็วิ่งได้นะครับก็เข้านะครับ ตาต่อไป เราจะเอาเลขสามมาบวกกับเลขสามนะครับเลขสามมาบวกกับเลขสามนะครับ รอบสุดท้ายเลขรอบที่เก้านะครับ ก็จะได้หกนะครับโอเคครับหกมานะครับเข้านะครับผม อ่าครับผม แอดแนะนำให้ใช้สูตรนี้ไม่เกินสิบรอบนะครับ เต็มที่ เก้าถึงสิบ รอบนะครับ รับประกันว่าเข้า ทุกวันนะครับผม โอเคครับสำหรับสูตรที่ทำให้ดูนะครับอ่าถ้าใครชอบใครถูกใจครับอ่าอย่าลืม บ้านหวยสำนักเทพเซียนนะครับผม โอเคครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ใน YouTube ให้บ้านหวยสำนักเทพเซียนด้วยนะครับ บ๊ายบาย